วันนี้ได้มีโอกาสลอง อาร์ ซี ตัวที่เป็นพวงมาลัยยอร์กที่เป็น Steer by Wire ครับ
ค่ะ
สนุกมากแล้วก็ให้ความรู้สึกที่แปลกแล้วดีมากครับ
แบบที่ สาม ก็คือแบบ เอ จี เอ็ม นะครับ Lexus เราก็ได้ใช้อยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบนี้นะครับ
Lexus Auto City.
รถยนต์มีกี่ประเภท มีใครสามประเภทท่านนี้ตอบก่อนค่ะ
โอเคครับ ถูกต้องนะครับสามประเภท
ขอเชิญเชิญคุณอุกิจมามอบรางวัลให้กับคุณกิจหน่อยค่ะมีเป็นแก้วน้ำของ Lexus นะคะ มีสองข้อได้ทุกคนมีสองข้อค่ะ
เป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้แล้วก็สามารถนำนำไปปฏิบัติได้จริง
เวลาเจอเหตุการณ์แบบเบื้องต้นสามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความรู้ใหม่ ความรู้ให้กับผู้ใช้เนาะเพราะบางครั้งเราเราเราใช้งานก็จริง แต่ว่าได้ไล่รับความรู้จากช่างที่มีประสบการณ์ แนะนำเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมเวิร์กช็อป
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็มีคนมาวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถค่ะ เรื่องแบตเตอรี่เรื่องยางอย่างเงี้ยค่ะดีค่ะ
กิจกรรมวันนี้ได้รับความรู้อะไรไปบ้างคะที่รู้สึกประทับใจ
ได้เอ่อเรื่องการดูแลรถ
ค่ะ
แบตเตอรี่ แล้วก็พวกลมยางอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็พวกแอร์
ค่ะ
ที่น้อง
กรองแอร์กรองอากาศใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ได้ข้อมูลในเรื่องของการแนะนำการดูแลรักษา
ชาแล้วก็สกัดออกมาด้วยตัวมันเองนะคะชาได้มิติใหม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องกินร้อนอย่างเดียวกินเย็นได้ด้วยค่ะ
กิจกรรมเวิร์กช็อปชาล่ะคะวันนี้โอ้ยเห็นคุณเอ็กซ์นั่งแบบโอ้ยทุกจุดทุกกลิ่นใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
เป็นคนชอบดมแล้วก็ชอบกลิ่นพวกผลไม้พวกธรรมชาติอยู่แล้ว ได้ดมกลิ่นต่างๆ แล้วก็ได้เอาไปลองทำเองใช่ครับผสมใส่ขวดเองแล้วก็ไปแช่เย็นเป็นทำเป็น cold brew แล้วก็กลับไปทำแล้วเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนใช่ไหมเมื่อกี้หนึ่งคืนแล้วก็เอากลับมากินเป็นชาของตัวเองรสชาติที่ตัวเอง mix เองครับ
ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Lexus Auto City.